มาดิเชิญมา เชิญมาน้องเชิญมายัง พร้อม77เดี๋ยวได้0777น่ะน้อง มาดิ
ครับนี่คำเชิญจากพระเจ้าครับ
โอ้โหคำเชิญจากพระเจ้า
พระเจ้าที่เคยตบคุณ72
เอาไง
72ไหนน้องอันนั้นมันลุม
เอาดูสกอร์ว่ากูแคมป์ไว้กูแคมป์
อันนี้ โซโล่1-1 คุณอาจจะไม่ได้แคปก็ได้นะครับ
เฮ้ยการสร้างหมดเนี่ยตอน
แคมป์ไว้
คุณอาจจะไม่ได้แคปก็ได้นะครับ 1-1อะครับ
แคมป์ไว้อ่ะดูไว้ดูไว้ดูไว้
เอาแล้วเอาอะไรมาเนี่ย โอ้กูเล่นไฮไลท์ไม่เป็น
ไม่ทันแล้วอ่ะ
โอ้
มันก็เล่นเป็นอ่ะ
ขี้โม้ไอ้สัตว์ ให้ไฮไลท์มา
โอ้
มาดิมาดิ มาดิ มาดิมาดิ มาดิ เจ็บเจ็บเจ็บ
กูเหรอ
เปล่ากูเนี่ยเจ็บดิ มาดิ มาดิ
First blood.
เออ คือกูเพิ่งไปเล่นลีกมาไงแล้วมาเล่นไฮไลท์
ไม่ทัน
มันก็เลยไม่ถนัด
ขอดูสกอร์ผลลัพธ์ก่อนแล้วค่อย
เฮ้ย
แถวนี้หัวแถว
กูเพิ่งไปเล่นลีกมามันไม่ถนัดมันก็เลยนี่มันก็เลยสับสนนิดนึง
มาแล้ว
มันเลยสับสนนิดนึง นี่มาดิ มาดิ มาดิ มาดิ
First blood.
เน็ต ping ว่ะตั้งไอบอลไม่ติด เน็ต ping ว่ะแม่ง อะไรวะแม่งเอ้ยเน็ต ping เฉยเลย เฮ้ยอะไรวะไม่โดนได้ไงวะ มาดิต้องโดน เฮ้ย
First blood.
เนี่ยหัวแถวเลยเว้ย
แม่งแค่ว่ะไอ้เหี้ยมันเล่นไม่ถนัดว่ะแม่งเอ้ย
ทอนกูนะเดี๋ยวเสร็จทอน
เดี๋ยวทอนไปทอนสกอร์ไปก่อนตอนนี้ map มันไม่ไหวนะเดี๋ยวรอแบบก่อนกว้างๆก่อนจะได้เล่นดีๆมาดิ จะตายเจ็บวันมีวันมาดิ
ตัวเหี้ยเข้าต้อง
มาดิมีวันนะน่ะมีวันนะน่ะโอ้ยเกือบพูดแล้วเกือบพูดแล้ว
First blood.
โอ้ยไอ้มันแหลกอะไรวะเมื่อกี้ ไอ้บอแม่งแหลกว่ะไอ้ ไอ้บอมันแหลกเหี้ย ไอ้ตั้งไอ้บอแล้วมันแหลก Free Fire มันเป็นอะไรวะ อย่างนี้เลิกเล่นเลยดีไหมวะแม่ง เลิกเล่นดีไหมจะเลิกเล่นดีไหม Free Fire มันแหลกอ่ะน้อง มาดิ มาดิ มาดิเจ็บจัด เจ็บจัดมา
มีว่าถามมันต้องโหย700กว่าเนี่ย
เฮ้ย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 มาดิมา ว้าวว้าวมาดิ มาดิ เอ้ยเจ็บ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 เอ้ยเน็ตปิงนี่ เออ ที่ยิงไม่ตายโปย ยิงไม่ตายหมวกแตกหมวกหายหมวกหายไม่ตาย
แต่โกโก้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ราชาโก้อะไรนี่คือลีโอครับลีโอโนวันโนตึงโนคอสราชาโก้ราชาอะไรไม่มีหรอกไอ้เหี้ยเจอกูได้หมดอ่ะมา
เย้ ลีโอโนวะ
เออ
ลีโอของเมือง
ลีโอโนวันอ่ะโอ้มา พี่ไม่รู้ครับน้องมาเดี๋ยวเจอแค่นั้นแหละ เจ็บเจ็บจัดเจ็บจัด เจ็บจัด ระยะจูบ ตั้ง มาดิมาดิ ตั้งมาดิ ตั้ง
First blood.
เอ้ย ตะกี้ง่วงนอน เฮีย ที่ตามันติดตาไอ้เฮีย ยังไม่แคะตาเลยลืมแคะตาเลยมองไม่เห็นตัวว่ามันอยู่ไหน เออ
หัวเราะหัวเราะหัวเราะ
ลืมแคะตา
ไอ้ นั้นอีกตาเดี๋ยวพาไปเล่นลีกนะ
อ่าฮะได้ เจอกูแค่นั้นแหละ ตะกี้ ไอ้เหี้ยขี้ตาเข้าตาเมื่อกี้โอ้โหแม่งไม่ทันได้นี่เลยไม่ทันได้ยิงเลยนะ
ใช่เหรอ
เออที่รู้แม่งเจ็บแม่งเจ็บแล้วไงต่อเจ็บระยะจูบตาย ตาย ไปดิ แดงไหม แดงไหมแดงแดง เออ เออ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  มาดิ แดงแดง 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 แดงแดง
First blood.
เอ้ย
หวานดิ ร้อยเจ็ดหนึ่งเจ็ด
อะไรวะ
เอาหวานจริง
เฮ้ยอันนี้คือมือถือกูมัน
เฮ้ยเดี๋ยวกูแบบแคปโชว์
มีน้ำมันเข้า
แปะไว้ที่ตรงนั้นนะ
เดี๋ยวมือถือมันมีน้ำมันเข้าเดี๋ยวเช็ดก่อน
เราจะไป
เฮ้ยชนะมันชนะ